อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบเครื่องนะครับ โดยเราจะใช้ห้องปิดที่มีขนาด8คูณ10 เมตร โดยประมาณ โดยห้องปิดเราจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างประตูนี้ก็จะมีเป็นเทปดักฝุ่นเพื่อป้องกันฝุ่นเข้าออกหรือเล็ดลอดเข้ามาได้ ส่วนหน้าต่างครับก็จะเป็นเหมือนกันทุกบานครับ คืออันนี้จะมีแผ่นยางป้องกันฝุ่นเข้าออกเหมือนกัน แล้วก็มีไอ้นี่มุ้งลวดอีกชั้นหนึ่งข้างใน แล้วก็ประตูตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับข้างหน้า คือจะมีแผ่นกันฝุ่นแบบนี้อยู่ ป้องกันฝุ่นเล็ดลอดเข้ามาได้
โอเคครับ วันนี้ก็วันที่ 7 นะครับ ก็วันนี้ค่าฝุ่นเราก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดเครื่องเพื่อลดค่าฝุ่นกันเลยครับ
ค่าฝุ่นก็อยู่ที่ 1,800 ถึง 1,900 ซึ่งก็เป็นค่าที่ทางไลน์ส่งเข้ามา ต่อไปเราจะทำการเปิดเครื่องเพื่อลดค่าฝุ่นภายในห้องครับ ตอนนี้ค่าฝุ่นก็ลดลงมาอยู่ในค่าปกติแล้ว
โอเคครับ วันนี้ก็วันที่ 8 แล้ว ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเครื่องเพื่อลดค่าฝุ่นกันเลยนะครับ วันนี้ค่าฝุ่นอยู่ที่ประมาณ 2,000 ครับ ก็เป็นค่าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นค่าฝุ่นที่วัดได้นะครับ ตามที่แจ้งเตือนในไลน์ก็คือจะมีค่าเกินอยู่ที่ 2,500 ถึง 2,600 ประมาณนี้ โดยต่อไปเราจะทำการเปิดเครื่องเพื่อลดค่าฝุ่นภายในห้องเราครับ นี่เราก็เปิดแล้ว พัดลมก็จะดูดฝุ่นเข้าไป ตอนนี้ค่าฝุ่นก็กลับมาอยู่ในระดับปกติแล้วนะครับ ก็คือประมาณ 400 นะครับ ครับ อันนี้ก็วันที่ 9 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันครับว่าวันนี้ไลน์แจ้งเตือนอะไร อันนี้ไลน์ก็แจ้งเตือนค่าฝุ่นนะครับที่บ้าน อันนี้ค่าฝุ่นก็อยู่ที่ 3,200 ครับ ซึ่งก็เป็นค่าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปเพื่อเปิดเครื่องครับ นี่นะครับข้างในก็จะเป็นไอน้ำนะครับที่คอยดักจับฝุ่น โดยเราจะเปิดพัดลมตัวนี้ให้มันดูดฝุ่นเข้าไปแล้วไอน้ำข้างในก็จะดักจับฝุ่น ฝุ่นก็จะตกลงในน้ำครับ นี่เราก็ เปิดแล้ว พัดลมก็จะ ดูดฝุ่นเข้าไป ตอนนี้ค่าฝุ่นก็กลับมาอยู่ในระดับปกติแล้วนะครับ ก็คือประมาณ 400 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 10 แล้ว ก็ วันนี้แจ้งเตือนไลน์ก็บอกว่าค่าฝุ่นเรามีค่าอยู่ที่ 1,200 ตอนนี้ค่าฝุ่นก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 ซึ่งเป็นค่าที่ไลน์แจ้งเตือนส่งมา ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องเพื่อลดค่าฝุ่นในห้องกัน ตอนนี้ค่าฝุ่นก็ลดลงมาอยู่ในค่าปกติแล้ว จาก 1,200 อยู่ที่ 400 ใช้เวลาประมาณ 30 นาที
ครับวันนี้ก็วันที่ 12 แล้ว ก็ค่าฝุ่นที่ไลน์แจ้งเตือนมาตัวนี้อยู่ที่ 1,300 ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดเครื่องเพื่อลดค่าฝุ่นกันเลยครับ
ฝุ่นก็ลดลงมาอยู่ในค่าปกติแล้ว
ครับวันนี้ก็วันที่ 13 แล้ว ก็วันนี้ค่าฝุ่น ของไลน์เราแจ้งเตือนมาที่ 1,300 นะครับ ก็เป็นค่าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดเครื่องเพื่อลดค่าฝุ่นกันนะครับ
ค่าฝุ่นเราก็กลับมาอยู่ในค่าปกติแล้ว ต่อไปเราจะใช้น้ำหอมผสมกับน้ำข้างใน แล้วก็ใช้เครื่อง ทำหมอกตัวนี้ เพื่อสร้างหมอกที่มีความหอมออกมา เราก็จะให้พัดลมตัวนี้ ดูดความหอมข้างในออกมา เป็นเหมือนอโรมา
ครับวันนี้ก็วันที่ 14 แล้วนะครับ ก็วันนี้ไลน์เราแจ้งเตือนค่าฝุ่นมีค่าอยู่ที่ 1,700 นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเปิดเครื่องเพื่อลดค่าฝุ่นนะครับ เพราะตอนนี้ค่ามันไม่ดีครับ
ตอนนี้ค่าฝุ่นก็กลับมาอยู่ในระดับปกติแล้วนะครับ ก็คือประมาณ 400 นะครับ
ต่อมานะคะจะเป็นการสรุปผลการทดลองนะคะ เรานะคะทดลองเครื่อง FMC หรือว่าเครื่องกรองฝุ่นนะคะจำนวน 7 วันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม ถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ โดยเครื่อง FMC นะคะก็คือเป็นเครื่องกรองฝุ่นหรือว่ากรองอากาศนะคะทำขึ้นมาเพื่อช่วยลดเกี่ยวกับเรื่องมลพิษทางอากาศ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองภายในบ้านนะคะ เรานะคะได้ทำการทดลองในห้องปิดขนาด8คูณ10 เมตรนะคะ โดยห้องปิดนะคะก็จะไม่มีอากาศออกไปได้นะคะ โดยวันแรกนะคะคือวันที่ 7 มกราคมนะคะ เครื่องนะคะได้แจ้งเตือนค่าฝุ่นมายังไลน์นะคะ เวลาที่ค่าฝุ่นมีปริมาณมากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ตัวเครื่องเนี่ยก็จะสแกนแล้วก็จับได้นะคะ แล้วก็จะส่งมายังแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็จะสามารถ รับรู้ได้นะคะว่าค่าฝุ่นที่บ้านมีเท่าไหร่ค่ะ ค่าฝุ่นนะคะที่แจ้งมามีค่าเกินเกณฑ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ทำการเปิดเครื่องนะคะ ให้เครื่องเนี่ยได้บำบัดได้ดูดฝุ่นแล้วก็กรองฝุ่นนะคะ ค่าฝุ่นเนี่ยจากที่เกินเกณฑ์ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ประมาณ 400ถึง500 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ ก็คือจะมีค่าฝุ่นที่เกินเกณฑ์ส่งมาในไลน์และเมื่อเราไปเปิดเครื่องนะคะ เครื่องก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดค่าฝุ่นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือลงไปที่ค่าฝุ่น 400ถึง500 ในทุกๆวันเลยนะคะ ถึงแม้ว่าค่าฝุ่นในแต่ละวันเนี่ยจะสูงถึง 3,000 หรือ 1,500 นะคะ จากการที่ทดลองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเครื่องกรองฝุ่น FMC เนี่ยสามารถที่จะกรองฝุ่นได้จริงนะคะ ช่วยลดค่าฝุ่นภายในห้องได้จริง แล้วก็สามารถที่จะช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มากแต่ก็ไม่ได้น้อยนะคะ ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดค่าฝุ่นได้จริงๆค่ะ